พูดถึงเรื่องนี้ทีไรโมโหทุกทีตอนแรกแม่สาวกะจะไม่มาต่อ EP 2แต่ทุกคนขอกันมาเยอะเยอะแม่สาวก็เลยจัดให้เดินดุ่มๆลงไปทำอะไรอีกแล้วพ่อเจมส์จะแก้ตัวอะไรอีกครั้งที่แล้วก็พลาดไอ้เหลือมแตกไปทีนึงแล้วนะจากสีหน้าหัวหน้าช่างเจฟแล้วชักจะไม่พอใจเท่าไหร่จากคลิปที่แล้วที่พ่อเจมส์ทำไอ้เหลือมแตกสาวก็ได้แต่ปลอบประโลมหัวหน้าช่างเจฟบอกเอาเถอะนาเอาเถอะนาให้พ่อเจมส์เขาได้มีโอกาสแก้ตัวสักครั้งไอ้ลูกน้องคทาทองเลือกก็รีบเดินดุ่มๆตามพ่อเจมส์ไปนั่งดูมีการหันหน้ามามองแม่สาวแล้วชู2นิ้วให้บอกสู้ๆนะลูกแม่สาวเห็นแล้วก็ชื่นใจหน่อยเอออย่างไงไอ้ลูกน้องคทาทองมันก็ยังบอกให้ลูกพี่สู้ไว้ดีกว่ามันไปนั่งดูแล้วไม่พูดอะไรเลยและหลังจากที่พ่อเจมมัดไอ้เหลือมจนแน่นจนเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ลูกพี่กับลูกน้องก็มองหน้ากันเพิ่งงึกหน้าพากันขึ้นมาจากสระครั้งนี้แม่สาวก็เลยบอกว่าให้หัวหน้าช่างเจฟถอยไกลๆเพราะว่าพ่อเจฟกับไอ้ลูกน้องคทาทองมันเอาเรื่องแน่เอาเรื่องแน่เอาล่ะทีนี้แม่สาวก็รีบไปตั้งท่าแต่ไกลพอแม่สาวพูดยังไม่ทันขาดคำไอ้ลูกน้องมันก็คว้าไอ้ที่สตาร์ทรถอีแต๊กขึ้นมาหมุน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 เข้าแล้วเอาละทีนี้ต่อไปพ่อเจฟเป็นคนหมุนมั่งแม่สาวก็เลยตะโกนให้พ่อเจฟหมุนเลยอย่าช้าไอ้ลูกน้องคทาทองยกมือขึ้นแล้วบอกช้าก่อนลูกพี่เอาแล้วสรุปแล้วมันเป็นยังไงไอ้ลูกน้องคทาทองหัวแก้วหัวแหวนลืมเร่งคันเร่งเข้าอีกแล้วไม่ช้าเขาก็สตาร์ทเครื่องรถอีแต๊กจนติดและควันชุยจนได้ต่อไปถึงเวลาที่ลูกพี่เจมส์จะต้องสตาร์ทโอ้โหทีนี้ติด2คันเลยเอาแล้วทีนี้ยังไงต่อยังไงต่อเครื่องติด2คันแล้วยังไงต่อไปดูไอ้เหลือมกันดีกว่าจะแตกไม่แตกจะแตกไม่แตกจะแตกนะไม่แตกอย่าแตกนะแตกครั้งนี้พอเจมส์ขายหน้าตายแล้วหัวหน้าช่างอย่างน้องเจฟเขาจะให้อภัยอีกหรือไม่มีทางโอ้ยลุ้นจนใจจะขาดแล้วสรุปว่ามันเป็นยังไงแล้วพอเจมส์เดินซ้ายเดินขวาเดินหน้าเดินหลังวนไปวนมากับลูกน้องอยู่2คนเนี่ยโน่นแต่แม่สาวก็เห็นน้ำมันไหลลงนาแล้วนะแล้วสรุปมันยังไงเอาลูกน้องคทาทองเอาอะไรมาอีกเจมส์กับลูกน้องคทาทองหันหน้ามาทางแม่สาวแล้วพูดเสียงเดียวกันว่าดัดแปลงดัดแปลงแบบนี้มันต้องดัดแปลงดัดแปลงอะไรอีกละพ่อเจมส์อ๋อแม่สาวนึกออกแล้วว่าทำไมไอ้ลูกน้องคทาทองมันบอกว่าให้แม่สาวออกไปไกลๆออกไปไกลๆมันเป็นแบบนี้นี่เองเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันเลยว่ามันไหลลงนาจริงหรือเปล่าหัวหน้าช่างมาเห็นน้ำถึงกับชะงักหงายท้องเลยทีเดียวเชียวเลยว่าครั้งนี้น้องเจฟกับแม่สาวดีใจสุดๆที่เห็นน้ำไหลลงนาได้โถพ่อเจมส์คิดได้ยังไงแบบนี้ต้องยกความดีความชอบให้พ่อเจมส์ที่เอาท่อ2ตัวมาต่อกันเพื่อสูบน้ำในระหว่างที่แม่สาวกำลังยืนดูน้ำไหลลงนากันน้องเจฟแม่สาวก็ได้ยินเสียงดังตุ้มแม่สาวก็ตกใจหันไปอีกทีนึกว่าท่อตกน้ำเอาที่ไหนได้ควายตกน้ำเอ้ยไม่ใช่ลูกน้องคทาทองกระโดดน้ำก็ได้ยินเสียงมันร้องทุรนทุรายบอกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแสบหลังแสบหลังไม่น่าเลยน้ำออกปุ๊บลูกน้องอย่างไอ้คทาทองมันก็ดีอกดีใจว่าลูกพี่ผมทำได้แต่ลูกพี่ก็ยังไม่เชื่อใจตัวเองยืนดูอีกนาน
ดู แม่ ไอ แถม พี่ อ่ะ เอา แม่ พี่ แต่ใน เอา ถ้า โอ้ นู่น พอ อ๋อ อัน บอก โทษ ใน ตุ้ม แล้ว พอ